ครับพี่การครับวันนี้เลิกดีเนาะเปิดร้านคาเฟ่ของเราครับ
ครับ ใช่ครับก็ถือว่าคาเฟ่นี้จริงๆก็คุยกับเพื่อนๆมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยครับก็ประมาณกี่ถึงปีนะ
เกือบปีค่ะ
เกือบปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้ววันนี้ก็เป็นเออเป็น soft opening ที่ทำให้แบบว่าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆในวงการอะไรเงี้ยครับได้มากันอะไรเงี้ยครับ
ครับอืมทำไมต้องเป็นคาเฟงคาเฟ่อะไรพี่การธุรกิจ
ทำไมต้องเป็นคาเฟ่เริ่มจากนี่เลยครับเนิร์ฟ
ก็คือหนู
คือ
ได้ไอเดียมาเป็นแบบ
ครับ
เอ่อหนูอยากทำเป็นคาเฟ่ชั้นบนและชั้นล่างก็เป็นแบบ select store เป็นอยากจะสนับสนุน local brand ของของไทยอะค่ะได้แบบว่าได้เติบโตไปด้วยกัน
อืม
อืม
มัน
ภายในร้านเราจะมีอะไรมากบ้างบ้างครับ
เอ่อภายในร้านเราชั้นล่างอะค่ะก็จะเป็นแบรนด์เป็น local brand ไทยเป็นแบรนด์เพื่อนๆทำกันเองด้วยแล้วก็เชิญแบรนด์ในไทยที่แบบเราสนใจที่มีเอ่อ ความโดดเด่นเข้ามาอยู่ในร้านเราประมาณเนี้ยค่ะอยากให้ย่านสะพานควายย่านเนี้ยค่ะเป็น
อืม
community ใหม่ ค่ะ
ครับอืมชั้นบนก็เป็น
ชั้นบนก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋
ใช่
ใช่ครับ
ออืมเมนูเมนูอะไรจะมีแบบพิเศษพิเศษอะไรไหมครับความพิเศษของ
ก็ ใช่ก็จะมีเมนูเอ่อยูสุกุหลาบอะค่ะจะเป็นเมนูพิเศษของเราเป็น
ครับ
signature ของเราเลยก็ไม่มีที่อื่นแน่นอน
อืม
อืมอ่ะน้องนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนที่ช่วยกันกับพี่กันยังไงบ้างครับวันนี้ได้เปิดแล้วเริ่มเปิดเลิกดีเปิดแล้วครับคาเฟ่
ค่ะ ก็ ดีใจตื่นเต้นมากเพราะว่าเราตั้งใจกันมากแล้วก็พยายามแบบว่าทำให้มันแบบน่ารักที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ครับ อืม อืมน้องนะครับ
อืม
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้เปิดเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อที่นี่ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนเป็นบ้านบ้านหลังหนึ่งที่แบบว่าเราได้มาพักผ่อนได้มาอ่านหนังสือได้มามีมุมถ่ายรูปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกคนก็สามารถ present ออกมาได้ดีมากๆค่ะ
อืมแต่ละคนหน้าตรงหน้าที่มันต้องแบ่งอะไรกันยังไงบ้างเลยอ่ะพี่การพี่การเราต้องทำยังไงเออ
<laughs>
จริงๆตอนนี้ช่วยกันหมดเลยค่ะ
มีเพื่อน อ๋อ
ใช่
แต่ว่านี่ครับทุกคนจะหนักหน่อยเพราะว่ากันก็จะแบบว่าเข้าไปดูในกลุ่มไลน์บ้างอะไรเงี้ยแต่นี้พวกเนิร์ฟเฟิร์นแล้วก็ป๊อปเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นทีมที่หลักๆที่แบบช่วยแล้วก็ที่จริงมีน้องอีก
เออ
น้องอีกคนนึง
คน
เออ
แต่ว่าน้องติดไปต่างจังหวัด
ใช่ครับ
เออก็คือพอมันทำธุรกิจร่วมกันคือเราคุยอะไรกันตกลงเรียบร้อยเนาะไม่ได้มีแบบ
ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
นู่นนี่นะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีครับ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้คือแบบสบายใจได้
ใช่สบายใจได้
ใช่
อ๋อ
แต่ละคนมีแบบว่าออกไอเดียอะไรกันบ้างไหมคะในในร้าน
เออ ในในร้านนี้
ก็เอ่อเริ่มต้นไอเดียมาจากน้องอีกคนหนึ่งอะค่ะเอ่อเขาได้ไอเดียมาจากโปสเตอร์หนังสยองขวัญนะคะ
โอ้
ก็คือชื่อเดิมอะค่ะมันจะชื่อว่า Last House on the Left ใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่ที่ที่เราได้ในบ้านหลังเนี้ยค่ะ
อ่า
อืม
มันเข้าซอยมาหรืออยู่สุดซอยเป็นบ้านหลังสุดท้ายหนูก็เลยใช้คำว่าเอาไอเดียนี้มาไปเป็น Last House แล้วบ้านเราอยู่ด้านขวาพอดีก็คือเป็น Last House on the Right ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเลย
ก็เลยเป็นไอเดียชื่อร้านของเรา
อืมส่วนส่วนสถานที่ทำไมถึงต้องเลือกเป็นโซนนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ เอ่อ ด้วยด้วยย่านของสะพานควายอะค่ะคือหนูคิดว่าจาก บี ที เอส เดินมาตรงเนี้ยไม่ได้ไกลมากแล้วช่วงช่วงเนี้ยค่ะก็คือมีเพื่อนๆที่เปิดแบรนด์อยู่ใกล้ๆกันก็คือหนูก็อยากให้แบบ
อืม
Lush House อ่ะเป็นบ้านหลังใหม่ แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนบ้านละแวกละแวกเดียวกัน คืออยากพัฒนา community ในย่านนี้ในต่อตรงนี้อะค่ะ
อุ๊ยแสดงว่าเดี๋ยวเราจะยึดซอยนี้เลยไหมคะ
เดี๋ยว
ก็ถ้า
ยึดซอย
ถ้าเป็น
ตอน
ถ้าเกิดเป็น
ไปได้
ด้วยกัน
ไปได้ก็อยาก
ถ้าสมมติว่ามีแฟนๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆมาอุดหนุนเยอะก็อาจจะเป็นไปได้ตอนแรกอาจจะตอนแรกตอนที่เนี่ยตึกเนี้ยมีทั้งหมดสามชั้นถ้าในอนาคตมันดีมากๆเราจะเปิดชั้นสาม
เยอะก็ ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ใช่ชั้นบนอีก
ใช่ครับ
ชั้นสามนี่จะทำเป็นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อาจจะทำเป็นแบบว่าบาร์อะไรเงี้ยใช่ครับให้มันมีครบแบบหลายๆอย่างหน่อยที่นี่
เป็นบาร์เป็นแบบบาร์ลับๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้พอเริ่มแบบว่า ข่าวว่าเปิดแล้วเป็นไงบ้างครับผลการตอบรับแฟนคลับหรืออะไรการของเรา
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยมีเนี่ยพี่ๆเนี่ยแหละครับที่มากันคน
เออเนี่ย
มากับพลอยพวกหนู
แรกๆใช่ครับก็เนี่ยน่าจะหลังจากนี้น่าจะพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าร้านเราตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบเสร็จดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับมันก็ยังต้องทำอีกหลายอย่างเลยแต่เราก็รีบเปิดเพราะที่จริงมันก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่นานมาก
ครับ
ครับ
จะมีโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านไหมคะ
ใช่มีอะไรไหมอ่าเพื่อนๆครับมีอะไรไหมครับ
ถามเลยครับโปรโมชั่น
ตอนนี้เบื้องต้นยังยังไม่ได้มีอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราชั้นแรกเริ่มแรกเนี่ยอย่างวันเนี้ยข้างล่างก็จะจัดเป็น display ก่อน
ไม่ได้ขาย
จะเริ่มขายประมาณน่าจะต้นเดือนหน้าประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เราตั้งเป้าหรือว่ามองธุรกิจคาเฟ่ของเราไว้ยังไงบ้างเลยครับ
ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเราทำตามเพราะเราชอบ
ยังไงบ้างเอ่ยมันต้องไปแบบ
ใช่เพราะเราชอบเพราะเราชวนชวนกันเพราะชอบอะไรเงี้ยก็
ใช่
เออ
ถ้าสมมติในอนาคตมันดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเออสิ่งที่เราเลือกทำมันแบบว่าเออน่าจะโอเคน่าจะแบบมีเยอะขึ้น Lush House อาจจะไปแบบว่ามีหลาย
เออ
ที่อื่น
ที่ที่อื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างอย่างในส่วนของคาเฟ่อะไรเงี้ยค่ะอ่าพอต้องแบบเหมือนมีเมนูต่างๆเนาะอะไรเงี้ยคือแต่ละคนมีแบบมีการเลือกสรรอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีค่ะก็คือหลักๆเลยก็คือจะมีเฟิร์นเนิร์ฟแล้วก็ป๊อปสามคนที่แบบจะคอย test กันเรื่องคาเฟ่ต่างๆว่าแบบว่าเมนูเอ่อเราจะปรับปรุง
อันนี้จะ
อืม
เพิ่มตรงไหนใส่ตรงไหนเพื่อให้ร้านเรามันไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีส่งน้องกันไปแบบบาริสต้าอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวให้การลองทำ
เดี๋ยวให้กันลองทำถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองทำครับ
ให้การลองทำใช่
คือเป็นอยู่แล้วไหมพี่การหรือต้องต้องไปเรียนเพิ่ม
ไม่เป็น
อ๋อ
เดี๋ยวหนูสอนกัน
เสียงหน่อยต้องไปเรียนอะไรอย่างนี้เหรอพี่การต้องอะไร
ต้องไปเรียนนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆสอนใช่
อ๋อก็เป็นอยู่แล้ว
เห็นน้องกันมีแบบว่าตอนนั้นแบบทำขนมทำอะไรด้วย
อ๋
เออ
จะมา
อ
มีมาลงตรงนี้
ทำไม ทำด้วยไหม
ไม่รู้ว่าทำขายจะไหวไหมถ้าสมมติว่าทำกินแบบเล่นๆน่ะน่าจะไหวเพราะเคยขายข้าวคลุกกะปิแล้วไงหิวไหมอ่ะก็เลยไม่หิวแล้วตอนนี้ขายไม่ออกแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ถ้าในอนาคตอาจจะมีขนมด้วยร้านเราเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่ใช่
เอออ่ะ
แล้วแฟนๆมีมาบอกแบบอยากจะให้พี่กันทำอะไรน้องกันทำอะไรเพิ่มเติม
ทำอะไรพิเศษ
เขาบอกว่าอยากให้ทำข้าวพองเงินล้านซึ่งแบบที่กันเคยทำตอนนั้นในรายการอะไรเงี้ยซึ่งเออเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับว่าเผื่อเผื่อได้ทำเป็นช่วงๆเผื่อเอามาที่นี่
เออ
แล้วอย่างเอ่อที่น้องกันชอบแบบว่าอะไรนะถ่ายรูปทำสตูที่นี่มีแผนไหมคะว่าแบบว่าอาจจะเปิดเพิ่มเป็นสตูมาให้ถ่ายอะไรหรือเปล่า
ไม่
คือเหมือนตอนนี้ที่เรา plan กันไว้ก็คือเราอาจจะเปิดให้แบรนด์ที่อยากจะเช่าในช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะเปิดเปิดร้านนะคะ
อืม
อืม
ก็อาจจะมีแบบเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็คือเช่าได้
ใช่ครับแต่ว่าของเรามีเดี๋ยวเราก็มีตู้สติก
ใช่ใช่
มีตู้สติกเกอร์ sculpture ที่เรา
เกอร์ใช่เหมือนละ
collab
อยู่ข้างในใช่ครับตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อยู่ด้านหลัง ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยใช่ค่ะ
อืม
อืม
เอ๊ะ ฝากหน่อยไหม
อ่า
ฝากหน่อยครับอ่ะพี่การชวนชวนเออยังไง
แฟนๆจะเดินทางมาที่นี่เยอะ
ครับก
ร้านตั้งอยู่ตรงไห็นอะไรครับ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพี่การ
Last House on the Right นะครับก็อยู่ตรง บี ที เอส สะพานควายนะครับเข้ามาใช่ไหมมัน
อยู่ในซอย อยู่เข้ามาในซอยลงหนังพหลโยธิน
โอเคเข้ามาในซอยครับโรงหนังพหลโยธินนะครับสุดซอยนะครับร้านอยู่ขวามือหลังคาสีส้มนะครับก็ฝากนะครับอยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับมีทั้งแบบว่าของขายแล้วก็มีกาแฟนะครับแล้วก็น้ำต่างๆนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปที่นี่กันได้นะครับฝากด้วยนะครับ
เออ อ่ะ เอา
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณทั้งสี่ท่านครับขอบัคุณครับเดี๋ยวอินเสิร์ตหน่อยนะครับถ่ายรูป
ขอบคุณคร บ